สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการ มัดเตยนะครับ ใส่หม้อต้มหมูนะครับ ก็เตยเนี่ยครับ เวลาเราต้มหมูทำโจ๊กใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เตย นะครับ เตยนี่หาได้จากที่ไหนก็หาได้จากที่ตามบ้านเรานะครับ หรือว่าจะซื้อเอาก็ได้นะครับ เป็นเตยหอมนะครับ ก็วิธีการมัดเตยใส่หม้อก็ มัดง่ายๆนะครับ แต่ก็จะมี บางคนนะครับที่มัดแล้วมันแตกนะครับ วันนี้ผมมี เทคนิคนะครับในการมัดเตยลงหม้อนะครับ ให้ไม่ให้แตก มาแบ่งปันกันครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็ไปหาเตยมาก่อนนะครับ จากนั้น เราก็ เด็ดมาประมาณสัก 2-3 ใบก็ได้นะครับ แล้วก็ล้างให้สะอาดนะครับ อันนี้ผมล้างแล้วนะครับ นี่ผมล้างแล้ว จากนั้นนะครับ เราก็จับเตยเนี่ยจับเตยมา เรียงนะครับ มาเรียงใส่กัน นะครับ มาเรียงใส่กัน จากนั้นก็ ทำตามนะครับทำตามคลิปนะครับ จากนั้นก็บิดนะครับ บิดเตยนะครับ บิดเตยอย่างนี้ บิดเตยแล้วก็ใช้มือกำอย่างนี้นะครับ แล้วก็ บิดแล้วก็กำนะครับ แล้วก็ หัวมาท้ายนะครับ แล้วก็จากท้าย ลงมา หัวนะครับ ให้มันเหลือประมาณสักเท่านี้นะครับ ให้เหมือนเหลือสักไว้สักนิดนึงนะครับ เราอย่าเพิ่งไปพันลงไปนะครับ ให้เหลือไว้สักประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ใช้นิ้วโป้งนะครับ บิดไว้ นะครับ บิดไว้ แล้วก็พับลงไปข้างล่าง นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ ยัด เข้าตรงร่องกลางนะครับ มันจะมีร่องกลางอยู่นะครับ เราก็ค่อยๆเบาๆนะครับ ยัดเข้าร่องกลางตรงนี้นะครับ นี่ อย่างนี้ นะครับ นี่มันก็จะได้ประมาณนี้ นี่ ครับเวลาเราทิ้งลงไปในหม้อนะครับเตยก็จะไม่แตกนะครับ แต่ถ้าเรา ถามว่าทำวิธีอื่นได้ไหมนะครับ ก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าทำตามวิธีเนี้ยตามสูตรเนี้ยเวลาเราต้มน้ำปั้นหมูทำโจ๊กเนี่ยเตยจะไม่แตกออกจากกันนะครับ เตยก็จะอยู่ในลักษณะนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีเทคนิค ง่ายๆเพียงแค่นี้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆก็ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ